สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ EURO Talk กับผม CHAMP พีรพลฮะ คืนนี้สเปนก็จะเจอกับโปรตุเกสแต่วันนี้ผมมีเรื่องราวสีสันมาเล่าสู่กันฟังคุณผู้ชมครับ รถบัสทุกคันของ 16 ชาติที่มาแข่งเนี่ยนะฮะก็จะมีสโลแกนคำขวัญติดอยู่บนรถบัส ซึ่งคำขวัญเหล่านี้นะฮะก็จะถูกโหวตโดยแฟนบอลเช่นของเช็กเนี่ยก็คือ คุณเชียร์เราชนะชัวร์ก็ก้าวไปสู่รอบ 8 ทีมนะฮะอังกฤษเล่นกับตัวเลขครับ1ถ้วย CHAMP 2เจ้าภาพร่วม 3 สิงโตลุย ตอนนี้ก็ลุยกลับบ้านไปแล้วนะฝรั่งเศสเริ่มใหม่กับฝันครั้งใหญ่ก็กลับปารีสไปนะฮะกรีซเกิดมาสู้ก็สู้ไปจนถึงรอบ 8 ทีมนะฮะแล้วก็กลับบ้านต้องไปสู้ในเรื่องของเศรษฐกิจต่อไปฮอลแลนด์คนเนี่ยฮอลแลนด์เนี่ยน่าสนใจสิงห์11 ตัว แฟนเป็นล้านสามัคคีเราแข็งแกร่งก็สุดท้ายก็เป็นทีมที่ขาดความสามัคคีนักเตะด่าโค้ชแล้วก็ตกรอบแรกแพ้ 3 นัดฉะนั้นวันนี้ที่น่าสนใจก็คือ 4 ทีมที่ผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศ ภาษาน่าสนใจครับเพราะว่า4ชาตินี้ไม่มีภาษาอังกฤษเลยทีมงานแกรมมี่แล้วก็ทีมงานผมก็เขียนตัวคาราโอเกะมาให้ผมอ่าน มาดูกันครับว่าแต่ละทีมเขามีปรัชญาอย่างไรในการลุยฟุตบอลยูโร 2012 ครั้งนี้ครับ Un motivo para vivir, una razón para soñar, viva España นี่คือเหตุผลที่มีลมหายใจ นี่คือเหตุผลที่ฝันต่อไป สเปน จงเจริญ อาจจะเสมอกับอิตาลีนะฮะ แต่ก็สามารถมาอัดทางด้านของไอร์แลนด์ มาเชือดโครเอเชียและล่าสุดก็ สามารถฝังทางด้านฝรั่งเศสไป 2-0 CHAMP โลกและ CHAMP EURO พร้อมแล้วสำหรับคืนนี้ มาดูกันครับว่าเซส ฟาเบกัสหรือว่าเฟร์นันโด ตอเรสใครจะเป็นหน้าเป้าในนัดที่เจอกับเจ้าของคำขวัญนนี้ ฮาคิมบาเตมเดสมิลอยส์จูโคราโกยส์ หัวใจชาวโปรตุเกส10 ล้านอยู่กับเรา หัวใจเหล่านั้นเต้นไปพร้อมกับพวกเรา เขาสามารถฝ่าภารกิจกลุ่มแห่งความตาย ชนะเดนมาร์กชนะฮอลแลนด์ และที่สำคัญครับคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาแล้วหากพาทีมถึง CHAMP คงคุยว่าเขาเหนียวกับเมสซี่ได้เต็มคำนะฮะส่วนคืนพรุ่งนี้เต็งหนึ่งในสายตาผมและหลายหลายคนที่มาพร้อมกับสโลแกน Von Spiel zu Spiel zum großen Ziel ชนะทีละเกมเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ชนะมาแล้วครับ4 นัด โปรตุเกสโดนไป1ฮอลแลนด์ โดนไป2 เดนมาร์ก จัดไปอีก2กรีซ ล่าสุดโดนระเบิดไป4ฮะฉะนั้นเกมต่อไปเขาต้องเจอกับอิตาลีซึ่งอิตาลีเองนั้นมีป้ายติดรถบัสประจำทีมว่า Riempiamo l'Europa d'azzurro เราจะเปลี่ยนให้ทั้งยุโรปเป็นสีน้ำเงิน แชมป์โลกสเปนที่ว่าแน่ เราเสมอมาแล้วเราอาจจะไม่หวือหวาแต่เรานั้นแน่นอน และระวังกองหน้าเราเนี่ยจี๊ดมากแอนโตนิโอคาซาโนและมาริโอบาโลเตลลี่ รอบรองเนี่ยนะฮะก็จะต้องเจอกับทางด้านทีมชาติเยอรมันซึ่งเขาบอกว่าเราไม่ได้กลัวเยอรมันแต่เยอรมันนั้น ต้องกลัว พวกเรา นะฮะอันนี้ก็เป็นสโลแกนคำขวัญดูซิว่าของใครจะขลัง ที่สุดช่วงต่อไปครับ หลายคนถามผมเยอะเหลือเกินว่ายิงจุดโทษยิงให้ชัวร์ยิงยังไงมันมีทั้งหมดจริงๆเนี่ย4วิธีแต่วิธีไหนจะเหมาะกับคุณที่สุดเนี่ยช่วงหน้า EURO Talk มีคำตอบฮะ